สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ กับนกฟีเวอร์
อาร์มณัฐวินครับ
ไอซ์อลดาค่ะ
วันนี้เราทั้ง3คนนะกับค่ายฟีเวอร์นะคะจะมาฝากผลงานเพลงนะคะกับหนูกลัวผีนะคะวันนี้นกฟีเวอร์ไม่ได้มาแค่คนเดียวมากับน้องอาร์มและก็น้องไอซ์นะคะมาอันนี้คือพระเอกที่เล่น MV ให้หนูกลัวผีแล้วก็นางเอกน่ารักแสนสวยตรงนี้เดี๋ยวให้น้องทั้งสองท่านนะคะ พูดความประทับใจในการถ่าย MV ว่าเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยว่าถ่าย MV นี้มีอุปสรรคอะไรไหมคะ
ถ่าย MV วันนั้นที่ไปถ่ายอ่ะไม่ค่อยเจออุปสรรคนะครับแต่ว่า อาร์มต้องขอบอกก่อนว่ามันเป็น MV เพลงแนวนี้เรื่องแรกๆของอาร์มเลยแล้วรู้สึกว่า
อ๋อเรื่องแรกเลย
ค่อนข้างได้เปิด
ค่ะ
ประสบการณ์อะไรใหม่ๆอะครับได้ถ่ายทำอะไรที่แบบยังไม่เคยทำมาก่อนเนาะ
ค่ะ รู้สึกดีใจไหมคะรู้สึกตื่นเต้นไหมคะ
ใช่ครับตื่นเต้นแล้วก็ค่อนข้างสนุกเลยวันนั้นมีเปียกน้ำมีโอ้โหเยอะครับเยอะถือว่าเยอะเลยแล้วก็ค่อนข้างสนุกมากๆเลยครับ
อ๋อ อ๋อ ค่ะโอเคค่ะอันนี้คือเป็นความประทับใจของน้องนะตัดมาน้องไอซ์มั่งแล้วกันวันนั้นถ่ายทำเป็นไงมั่งน้องพี่เขาลวนลามเราไหม
<laughs> ไม่ค่ะ ก็มีตาม MV เลยแค่แบบเป็นตามบทแค่ลูบหัวจับอะไรนิดๆหน่อยๆแล้วก็เพลงหนูกลัวผีเนี่ยเป็น MV แรกเลยที่หนูเล่นแล้วก็
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ๋อ MV เพลงแรกเลยค่ะ
ใช่เป็น MV แรกหนูก็เลยมีความรู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วก็แบบ
ค่ะ
มีความอยากจะเล่นมากแล้วก็เพราะว่าเราก็อยากจะมีผลงานทาง MV บ้างนะคะวันนั้นก็แบบว่าสนุกมากมีน้องๆที่เล่นเป็นผีแบบน่ารักมากเลยเป็นฉากที่หนูต้องแบบนอนฝันใช่ไหมคะแล้วแบบน้องๆก็ต้องแบบว่ามาบีบนู่นบีบนี่แต่ว่าน้องๆก็ลงมือหนักไปหน่อยแบบว่า
ค่ะ ค่ะ มาบีบคอ
ไอ้ที่หนูไอนั่นคือไม่ได้เฟกค่ะไอจริง
ไอจริงอ๋ออ๋ออันนั้นน้องน้องทำจริงๆเลย <chuckles> อ้าว
อันนั้นไอจริงนะคะคือแบบ น้องทำจริง <laughs> น้องทำจริงไม่เฟกแบบ <laughs> ของจริง
อันนั้นคือมาเต็มเลยค่ะจัดเต็ม inner มาเต็มเลยค่ะอ๋อค่ะ
ของจริงใช่ค่ะ สนุกมากวันนั้นค่ะก็คือแบบ เป็นอะไรที่เราไม่เคยลองเนาะแล้วก็แบบว่าเป็นบรรยากาศที่แบบน่าจดจำสำหรับ
ค่ะ
MV แรกของหนูค่ะ
ค่ะโอเคค่ะยังไงเดี๋ยวให้น้องฝากผลงานว่าจะติดตามน้องได้ทางช่องไหนนะคะว่าให้แฟนเพลงรู้จักให้พี่ๆทุกคนรู้จัก
อาร์ต ทาง Facebook ของอาร์มนะครับจะเป็นชื่ออาร์มณัฐวินนะครับ A ตัวใหญ่ครับส่วน IG จะเป็น AI จุด full stop แล้วก็ Romeo 17ครับ
ค่ะ
ฝากติดตามผลงาน ทั้ง2ช่องทางด้วยนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับ
แล้วถ้าสมมุติว่ามี คน มาติดต่องานนี้รับไหมคะ
รับหมดครับ ตอนนี้ค่อนข้างช็อตฮะ <laughs>
มีการช็อตเลยเราเนี่ย น้องคะแล้วถ้าสมมุติว่ามีคนมาติดต่องานนี้น้องจะไปไหมคะ
อ๋อไปแน่นอนค่ะไกลแค่ไหนก็ไปค่ะ
<chuckles> อันนี้เขาเรียกว่าคู่จิ้นกันเลยไหมคะ
เอ่
คู่จิ้นกันเลยไหมคะ
อย่างนั้นก็ได้ค่ะว่าออกงานด้วยกันบ่อยใช่
อ๋อ เวลาถ้าเจอน้องอาร์มก็ต้องเจอน้องไอซ์เดี๋ยวต่อไปก็ต้องเจอพี่ด้วยใช่ไหม
ใช่
<chuckles> งั้นให้น้องไอซ์ฝากผลงานนะคะ
ก็ผลงานก็นี่เลยค่ะเป็น MV เพลงของหนูกลัวผีนะคะแล้วก็จะมี MV เพลงของพี่นกอีกเพลงนึงก็คือจ้ำหมูหมีนะคะแล้วก็จะมีซีรีส์อีกเรื่องนึงค่ะที่กำลังถ่ายทำแล้วก็ฝากติดตามทาง
ค่ะ อืม
Facebook นะคะไออรดาลังกาพินค่ะภาษาอังกฤษแล้วก็จะมี
ค่ะ
IG ค่ะ
ค่ะ
i.radax แล้วก็ underscore ค่ะฝากติดตามด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ยังไงก็ฝากบทเพลงหนูกลัวผีไว้ด้วยแล้วกันนะคะก็เร็วๆนี้แล้วก็บทเพลงจำหมู่หมีนะคะกับทีมงานของค่ายบอสใหญ่เรากับช้างฟีเวอร์นะคะเข้าไปดูในช่องทาง YouTube เราได้เลยนะคะเข้าไปติดตามกันได้เลยมีผลงานหลายผลงานเพลงนะคะไม่ว่าจะเป็นเพลงแรกของนกฟีเวอร์กับนาโนนขาดน้ำเพลงที่2คือหนูกลัวผีแล้วก็เพลงที่3นี่ก็ตามมาติดๆก็คือจำหมู่หมีนะคะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะพวกเรา3คนวันนี้นะคะก็ไม่มีอะไรมากก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะพบกันใหม่เจอกันอีกนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ